ในโลกทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา
ขนาดเขา
สร้างบ้านให้หนูกันนะคะ
ยังขับรถถอยหลังได้เลย
นี่
รถถอย
ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็สร้างแล้ว
ขนาดอยู่
เราจะใช้
บน
ไม้โครงกระดูกนะคะ
ยานอวกาศก็ได้
หรือว่าไม้ธรรมดาก็ได้นะคะ เรามาดูอย่างละเอียดกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
หนูจะ โยนแต่ห้องบอลเขาก็ไม่ตาย
นี่นะคะจะเป็น2แผ่นนะคะ นี่นะ แล้วก็ต้องแกะของออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนกัน สร้างบ้านให้หนูก่อนนะคะ
เขาถอดชุดไม่ได้
นี่นะคะ
เพราะ ว่านี้เป็นเกาะของเขา
เราก็จะมีอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยนะคะ
เขาถอดเกาะไม่ได้เขาไม่มีทางถอดเกาะหรอกเขาถอดแต่หมวกเกาะ
นี่เป็นเขามงกตหนูนะคะ บางคนบอกว่าง่ายจังเลยง่ายก็ใช่ค่ะ
เขามีครับจะไม่มีได้ไงก็น้ำตาล เนี่ยทำหน้าได้
นี่นะคะจะเป็นส่วนบ้านของมันนะ อันนี้ ตรงนิ่มๆเนี่ย
มันไม่มีปืนอย่างเดียวก็พอปืนอันนี้วิเศษยิงหลายนัดก็ไม่ตาย
จะเป็นเตียงนอนค่ะ อันนี้ค่ะ
ยิงหลายนัดอันนี้ลูกปืนอันนี้
เนี่ย
ลูกกระสุนไม่มีทางหมดหรอก
อันนี้เอาจากตรงโซฟาหรือตรงตุ๊กตาก็ได้นะคะ
เขาชอบใช้ปืนวิเศษ
ส่วนตรงนี้จะเป็นรูห้องน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องกินน้ำหรือว่าห้องทานข้าวก็ได้ค่ะ
แม่เขาหน้าเหมือนคนร้ายนะครับ
แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องทานข้าวค่ะ
เขาไม่ได้เป็นโจร เขาแค่ทำหน้าบื้อ
ส่วนตรง
ทำหน้าบื้อ
นี้ค่ะ ตรงรูเนี่ยให้หนูมันลอดเป็นอุโมงค์ก็ได้ค่ะ แล้วใครบอก แล้วคนบอกในคลิปที่แล้วที่สอน ในคลิป ก่อนหน้านี้นะคะ หนูอะ นมเย็นนะได้จากเราไปแล้ว หนูก็ซื้อนมเย็นตัวใหม่
โอ้ย
อันนี้ไม่ใช่นมเย็น
เฮ้ย
อ๋อใช่นมเย็น
คุณแม่
นมเย็นจะอะไรจ๊ะ
เขาก็เดินเขาไม่ตายเห็นไหม หมวกก็ รถ
ทำไมคะนมเย็น
เนี่ยเขาก็ไม่ตายเขาก็ยังได้อยู่
เดินอยู่เหรอ โอเค มันก็จะเดินอยู่ในนั้นนะคะ
เขาก็ยังไม่ตายเขาก็ต้องเขาใส่หมวกนี้ได้
ส่วนชาเย็นอยู่นี่อ้าวชาเย็น ชาเย็นไปวิ่งอยู่นะคะ
กระโดดจากท้องฟ้าแบบไอ้นี่ก็ได้เดี๋ยวเขาให้เขาทำให้ดูนะครับ
เรามาสอนประกอบกันเลยค่ะ
ดูคุณแม่ต้องดูนะครับ
นี่นะคะจะเป็นส่วนแหง เราใช้แผ่นอันนี้ประมาณ2อันที่มันเท่ากันนะคะ แล้วก็ใช้แผ่นอันนี้
เราจะให้ดูนะ
มาติดให้มันเข้าด้วยกันนะคะ เราต้องประกอบ2อันนี้ให้มันเท่ากันก่อน
แม่
ให้มันเท่าแบบเป๊ะๆไปเลยนะคะ
เรา
แล้วเราก็ไปประกอบตรงฝั่ง
จะเอาแล้วนะ เอ้ยเอา
ตรงนี้นะคะ
ดูนะ ไม่ตาย
อุ้ย
เขาก็ยังลุกขึ้นมาได้อยู่
ประกอบไม่ได้
เนี่ย
นี่นะคะ
เดี๋ยวเขากระโดดสูงให้ดู
เดี๋ยวหนูจะประกอบกัน
ไม่ตาย
แล้วไม่มีผู้ร้ายเลยได้อยู่คนเดียวก็เลยไม่ตาย
ไม่ครับ
อ้าวต้องไปหาผู้ร้ายมาก่อนสิหรือว่าตัวนี้เป็นผู้ร้าย
ผู้ร้ายยิงก็ไม่ตาย
ตัวนี้เป็นผู้ร้ายหรือเป็นตำรวจ
ตำรวจแต่เขาไม่มีทางตาย
หน้าเหมือนผู้ร้ายมาก
ก็หน้าเขาบื้อเขาแค่ทำหน้าบื้อ เขาไม่อยากไปเรียนเขาก็เลยทำหน้าบื้อ
นี่ค่ะ
เขาอยากอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ประกอบประมาณนี้นะคะเราจะใช้
อันนี้ปืนจริงของเขาแล้วเนี่ย
แผ่นอันนี้มาประกอบที่ทั่วนะคะ
ปืนจริงของเขานะเนี่ยที่เขาถืออยู่อะครับ
นี่ประมาณนี้
เขา ทำหน้าบื้อ
นี่ ได้แล้ว
อันนี้เดี๋ยวให้ดูรถคันเก่าเขาอันนี้รถคันใหม่ เนี่ย
บางคนถามว่าใช้แบบไม่มี
แม่
ตุ่มๆอันนั้นได้ไหมไม่ได้ค่ะ
รถคันเก่าแล้วเขาพังแล้วดู
เพราะว่าเราจะประกอบของไว้ตรงนี้เป็นของตกแต่งค่ะ
ทำไมเนี่ย
ไม่มันทำใหม่ไม่ได้
โอเคค่ะ
เพราะรถอันนี้มันไม่ดีมันเก่าแล้ว
แล้วเราก็จะประกอบกันต่อนะคะ นี่นะคะอันสั้นๆก็ไม่ว่านะคะ
อันนี้รถคันใหม่เขาชอบรถคันนี้เจ๋งดีเกาะเหยียบก็ยังแน่น
นี่นะคะ
รถคันนี้ไม่มีทางพัง เขาก็เลยซื้อมา
นี่นะจะใช้สีแดงเหมือนกับอันนี้ก่อนหน้านี้นะคะอันที่ประกอบเขื่อน
เขาไม่มีทางหยุดเขาไม่มีทางปล่อยรถตกเองเพราะว่าเขาห่วงรถอันนี้เพราะว่ามันเจ๋ง เจ๋งอย่างกับซุปเปอร์
แล้วเราก็จะเอา แผ่นสีแดงๆอันนี้ออกมานะคะ
ถ้าเขาเจอใครที่ไม่รู้จัก
นี่อันนี้นะ ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ
เขาจะยิงหัวแตกเลย
นี่ เราจะแกะกันก่อน
ยิง คุณแม่รู้จักเขาไหมเดี๋ยวเขาจะไม่ยิงวันรู้จักเขา
โอ้ย
เขาชื่อบันนี่ บันนี่บันนี่ครับเขาชื่อบันนี่
ที่เป็นกระต่าย
บันนี่ ไม่ใช่กระต่ายเขาไม่ใช่กระต่าย เขาเป็น ตำรวจ เขาไม่ใช่กระต่าย
นี่นะคะบางคนแกะไม่ออกนะคะ นาวาครับมาช่วยพี่สร้างเร็ว
เราว่าต้องดูแลบันนี่ว่าเป็นหัวหน้า คุณแม่รู้ไหมบันนี่เป็นลูกน้องหัววาว่าเป็นหัวหน้าของบันนี่
อาบน้ำก่อนไหมน่าจะได้เปิดแอร์ เดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อ
ลูกถ่ายวิคลิปอยู่ค่ะแม่ แล้วก็ไม่มีใครมาช่วยลูกสร้างเลยเนี่ย
เราว่าไปช่วย ว่าไปคือเนี่ย บันนี่นอนอยู่
แกะอันนี้แกะสีแดงๆออกให้พี่แป๊บนึงเดี๋ยว
นาดาจะสร้าง นาดาจะสร้างแบบยากๆเหรอ
ใช่ค่ะพี่กำลังสร้างเขื่อน
แกะสีแดงๆไม่ได้
อันนี้ก็จะดูคล้ายๆกับบ้านนะคะถ้าทำอย่างนี้
แกะ
ขอบคุณครับ แล้วเราก็จะใช้สีแดงๆที่มันเท่าๆกัน ให้มันเป็นแถวนะคะ
จะสร้างแบบยาก
จะไม่ค่อยเหมือนแล้วนะคะกลับด้านนะ
ๆทำไมนายดาต้องสร้างแผนที่ด้วยอ่ะ
แผนที่ให้หนูรู้ครับว่าหนูจะไปไหน
ถ้าหนูจะไปอเมริกามันก็ไปได้
ใช่ครับ
ถ้ามันเจอม้าโครงกระดูกมันจะแพ้เพราะว่าม้าโครงกระดูกสามารถกินได้ทุกอย่าง
นี่นะคะ
กินกล่องกระดาษก็ได้ กินกุญแจบ้านก็ได้ กินรั้วก็ได้
นี่นะคะจะใช้ประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับสไลเดอร์ค่ะ
กินเลเกอร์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 
เราก็จะหามาเพิ่มนะคะ
แง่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 
มันจะหายากนิดนึงนะคะเดี๋ยว
เย่เย่
หากันก่อนนะคะ เดี๋ยว
เง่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 
แล้วปลานี่มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย เราจะเก็บปลาไว้ก่อนนะคะ
เง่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 
นี่นะคะแล้วก็
ไดโนเสาร์กินหมดแล้วป้าเป็นของนาวานะ
นาวามา
ไม่ให้
จะสร้างบ้านที่หนู
เอากล้วย
กล้
กล้วยมา
วยต้องอยู่ในบ้านนะคะแล้วก็จะมีลูกบอลเป็นของเล่น
ก็ไม่แบ่งหรอ
เราจะใช้
แต่โนมาไอ
อันใสๆประมาณนี้นะคะ
ไวตูเซ
ไม่ถ่ายเป็นแนวนอนเลยถ่ายเป็นแนวตั้ง
โออีเมอีเมอีเมโอเว
ไม่ค่ะแม่ลูกไลฟ์สด
มันไม่ไลฟ์สดอยู่เหรอ
ใช่ค่ะ
เวตูชายตูนตูน
แล้วไลฟ์สดทำไมไม่ไลฟ์เป็นแนวนอน
ไลฟ์สดแนวนอนไม่ได้แม่
ของมดแดง
มีคนมาดูยังไง
ยังเลยค่ะ
เดซบีเดซบีเดซบีโอโอ เนนาเซวิตาติโยเมพินามีพงงอย
นาวาอย่าร้อง
ได้ อย่าร้องเหมือนในติ๊กต็อกเลย ติ๊กต็อกเขาก็เขาร้องเพลงอย่าร้องแบบเนี้ย
ร้องเพลงอะไรได้
กี่นาทีแล้วเราดูกันแล้ว
นาลา
8 นาทีแล้วค่ะ
แอน นาวีนาวาวี Yeah.
ไป
ร้องเพลงตัวเอง
9 นาทีแล้วเนี่ยไม่มีคนมาดูเลยอ่ะ
เขายังไม่ตื่นหรอไม่จับ ให้เขาก็
Yes,
แล้วก็วางแล้วก็ได้นาดาไม่ต้องถือ
yeah, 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 yeah,
วางแล้วก็หันหน้าเข้ามาเลย
อุ้ย
นี่ค่ะตั้งกล้องแป๊บนึงนะ เห็นไหม นอถอยถอยถอย
ระดาระดาเปลี่ยนเป็นเลนส์หน้าสิถ้าทำอย่างนั้นแล้วลูกจะเห็นได้ไงว่าลูกทำอะไรอยู่อะ
โอเคค่ะ
ที่ อยู่ในอยู่ว่ามดดำ เลยเลยเตทำไม่เด็ด
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องนะ
อันนี้เป็นของวิเศษของเราอะ
นว
ของวิเศษด้วย
เก็บ
เรามีคนนี้เขามีของวิเศษหนึ่งอย่าง
เราจะเอาเลโก้มานะคะวางไว้
เราเก็บไว้ให้เขา เขาไม่มีของ
เราจะใช้แดงอันนี้
เราก็ได้
อันนี้
ของบ้านเขาอยู่นี่
แล้วเราก็จะประกอบเข้าไปที่เขื่อน
ที่เก็บของ
แบบนี้นะคะ
มาเก็บของเอาไปเก็บของ
แล้วก็เอาอันนี้มานะคะ เราจะเอาใสๆออกก่อนนะคะ แล้วก็ประกอบเข้าไป
ของวิเศษนะวาวาก็มี
อย่างนี้ บางคนบอกว่าหนูหนีได้แน่นอนไม่สร้างหรอก
ของ
แต่ต้องสร้างค่ะสร้างแบบ
เขามีของวิเศษเหมือนนาวา
มันคล้ายๆกับบ้านหนูนะคะ
ของวิเศษ
อ้าวอ้าวของวิเศษตกประกอบใหม่
วิเศษตกแตก อย่าตกแตกนะของวิเศษ
อันนี้นะคะก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
ลืมไปนี้ของวิเศษของเขากับของนาวามีชุดเกราะอีกแล้ว
เป็นของ ที่ประกอบไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะใช้ประมาณอันคล้ายๆกับ
เจล
หลังคาแบบนี้นะคะ
ยู
ใน
อีเมอีเมอีเม
อันนี้ ก็จะไม่มีหลังคาใส
ยู
ถ้ามีหลังคาใสหนูก็จะปีนออกมาได้ค่ะเพราะหนูมันอันนั้นมันไม่ลื่นนะคะ เดี๋ยวเราหนูถอดนี้ แล้วเราก็จะใช้กล้วยไอติมนะคะ มาวางไว้ตรงนี้เป็นจุดพักให้หนู
ฮะ
อย่างนี้เลย ให้หนูมันพักได้นะคะ บางคนบอกอ้าวมีสองตัว
ไม่แม่
แล้วอีกตัวนึงจะนอนตรงไหนอ้าวไม่ต้องยากหรอกค่ะมีไอติมอยู่เห็นไหมหนูมันตัวเล็กประมาณไอติม แก้วหนึ่งได้นะคะ
ขนาดเข้าไปในกลวยไอติมของจริงก็ยังได้
ใช่ เราเอาปลามาซิเดี๋ยวพี่จะใส่บ้านแล้ว
ปลามันเป็นของเรานะ
เราต้องใส่ไว้นะว่าเดี๋ยวเราก็ใช้ด้วยกันอันนี้นะคะปลาหรืออาหารหนูนะคะจะไว้ในนี้ก่อนในไอติมหรือว่าใน บ้านเขาวงกตของมัน
เราขอเอาปลาคนละอันเอากล้วยกับปลา เอาไป
เดี๋ยวให้เอา กด ไม่พวกเราใช้ด้วยกันครับ ก็จะมีที่นอน3อันนะคะเผื่อมันจะชอบนวายาบัง นี่นะคะเผื่อมันจะชอบบางอัน
อยากบังแก
อย่าบังกล้อง
เพราะว่า
อย่าบังกล้องไม่งั้นพี่ไม่สร้างให้หนูนาวาแล้วนะ พี่ไม่สร้างให้หนูนาวาแล้ว ชอบบังกล้อง
แล้วหนูมันอยู่ไหนหมดอะนะ
ก็ได้
หนูมันอยู่ในกล่องนะคะ
เฮ้ยมีคนกดไลค์0 คนเห็นไหม
ก็นาวามาบังกล้อง
มีคนมาคุยด้วยก็คุยกับเขาด้วยนะลูก
ค่ะ
ไม่ละไม่ขอไม่ถ่ายแล้วนะ
ถ้าไม่ถ่ายนาวาก็จะไม่
ไม่ถ่ายอย่าบังกล้องพี่สิพี่ก็เล่นอยู่
เขานับเลขทำไม
จะได้รู้ว่ากี่นาทีแล้วอันนี้นะคะจะต่อตรง
แมน
ให้หนูมันออกไม่ได้นะคะตรงนี้นะเอาที่นอนมันออกก่อนนะคะนี่ประมาณนี้
นามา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 ยามาจับ
จะต่อตรงนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะต่อตรงไหนก็ได้ให้มันหนูมันออกไม่ได้ค่ะ อย่าบังกล้องนะวาพี่ถ่ายคลิปอยู่
นาวาอย่าบังกล้องนะ
อยากบังอ่ะ
ไม่อยากบังก็ต้องถ่าย แล้วก็ช่วยพี่ถ่ายด้วย อย่าบัง
เอาหนูมาใส่ที่ตีตีกันให้มันวิ่งเล่นก่อนดีมันอยู่ในกล่องมันก็เหลือ
โอนะ โอนะเอก็
นวาโลกครับที่จะถ่ายนี่นะคะ ประมาณนี้แล้วนะ
มันยอมยอมแหยมแหยมแหยม
อย่าบังนะวะ
ย้อยอย่าง
เราจะมีอันนี้นะคะ เป็นอันนี้สีต่างกันก็ได้นะคะให้มันเท่ากันก็พอค่ะ
โอนะ
เราไม่ใช่ประกอบกันมาติดกันเป็นอย่างนี้ เราจะใช้อันนี้นะคะสองอันมาต่อกันแล้วก็ติดไว้ตรงกลางๆนะคะ แล้วเราก็จะดูไว้ข้างล่าง แล้วเราก็จะติดเข้าไปเลย ก็จะคล้ายๆกับตู้เย็นนะคะ จะใช้เป็นชั้นวางของก็ได้นะคะ แต่เราเก็บไว้ใน
ปิ้งไง ปิ้งไง
ของ
ปิ้งบังวิ่งบังวังชิงอะไร
เราไม่ใส่ นี่นะคะ จะหาอันสีใสมาเพิ่ม
ฉันจะชนะแล้ว
แล้วเราก็จะต่อเข้าไป
จะหนึ่งคนแล้วเนี่ย จะหนึ่งคนแล้ว
ไม่มีคนหรอก เขายังไม่ตื่น นี่นะคะจะใช้สีดำกับขาวนะคะ
มีคนดูยังคะ
ยังค่ะแม่
ยัง0 คนอยู่เลย
เดี๋ยวก็มีคนดูพูดไปเรื่อย
อ้าวแล้วอันนี้นะคะ จะมีรูปรีไซเคิลอยู่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะมาตกแต่ง เดี๋ยวยังไม่ใช่ตกแต่งนะคะพูดผิดเอามาต่อค่ะ ตรงนี้นวาอย่าเพิ่งมาครับ โอเคใช้ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะ นวา
เขาวงกตหรืออยากยากเหรอ
ไม่อันนี้บ้าน
แล้วอันไหนยากยากอ่ะนี่เขาวงกตง่ายหรือยาก
ง่าย
ทำไมไม่เอายากยากแล้ว
ยากๆเดี๋ยวน้องตาย
เอายากยากแบบไม่มีหลังคาดิ
ยากแบบไม่มีหลังคาไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ เพราะว่าบ้านมันเล็กเหรอ
ใช่
สร้างบ้านใหญ่ๆได้ไหม หาจะนี้แค่นี้ จ้างบ้าน
เราจะใช้อันนี้นะคะเป็น
ใหญ่ ไม่ได้
สะพานนะคะไม่ใช่สะพานหรอกค่ะ
มันใหญ่ไม่
เราจะมาต่อให้เป็นประตูของหนูนะคะ
ง่าย ใหญ่ ไม่ได้
แล้วเราก็จะ
ทำไม มันไม่
ใช้รูปรีไซเคิลอันนี้นะคะใช้รูปรีไซเคิล
ได้ จะมันนะ
นวายะ เงียบๆก่อนค่ะใช้รูปรีไซเคิลมาต่อตรงข้างๆประตูนะคะ
อะไรจะจบ
อย่างนี้
นาวาครับ
ได้
อย่านาวาที่ถ่ายวิดีโออยู่นะ อย่านาวาร้องเพลงอีมาดาเอ็นนาวาสิ
ไม่
ร้องเพลงอันนั้นมันน่าเบื่อนาวาอีจิปิวอ่ะ
ไม่ เอา ทำไมต้องร้องเพลงตามว่าจะร้องเพลงตามใจ พี่จะปี
มันฟังไม่รู้เรื่องนาวา
ฟังไม่รู้เรื่องก็ฟังไป
ถ้าไม่รู้เรื่องแล้วจะฟังทำไมเล่า
ว่าจะ ปีว่าจะปี
โอ้ยพี่สร้างบ้านให้หนูนาวาแล้ว
ถ้าทะเลาะกันก็เลิกนะแล้วไปอาบ
สร้างบ้านให้หนูเอาไว้หน่อยดิวัน
ก็หยุดร้องสักทีมันน่ารำคา
น้อย
ญอ่ะ
น้อยอยากร้องอ่ะ
งั้นปิดไปเลยปิดไลฟ์สดไปแล้วไปอาบน้ำไป
ค่ะ
ไม่ต้องปิดไม่ต้องไม่ร้องเพลงก็ได้
ไม่ทันแล้ว
เราต้องปิดไม่ใช่ปิดแบบนั้นลูกปิดไม่ใช่ไม่ได้ปิดแบบนั้นไม่ได้ปิดหน้าจออย่างนั้น
ลู กกด X แล้วค่ะ
กด X ก็ต้องถามว่าไง
มันบอกว่าแน่ใจไหมว่าต้องการหยุดการไลฟ์สดลูกบอกตกลงนะคะ
เออโอเค